สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานในส่วนของโปรแกรม BricsCAD เราอยู่ในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือว่า วี ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณในส่วนของบริษัท Digitech One จำกัดนะครับ ที่ให้เราได้ใช้ในส่วนของซอฟต์แวร์ BricsCAD ในทำในเรื่องของการสอนนะครับผมส่วนใครที่สนใจในส่วนของซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมส่วนใครสนใจจะลงเรียนในส่วนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกลนะครับหรือสอบถามในเรื่องของการใช้งานซอฟต์แวร์ BricsCAD นะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง นะครับหรือว่าสอบถามส่วนตัวได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง นะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับมาดูในส่วนของบทที่ ห้า กัน ใครที่มีแบบฝึกหัดก็เปิดตามขึ้นมานะครับ ห้าจุดหนึ่ง คำสั่ง Layer ผมอธิบายแบบนี้ก่อน จริงๆ อยากจะพูดถึงในส่วนของ Property มานานและเพียงแต่ว่าจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยที่เปิดตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้ปิดในส่วนของตัว Property ไปนะฮะมันอยู่ตรงมันอยู่ตรงสุมันอยู่ตรงส่วนนี้นะครับคืออธิบายเพิ่มเติมนิดนึง จริงๆ แอล เอ หรือว่า Layer เนี่ยมันคืออช่องนี้มันคือคำสั่งนี้นะครับผมคือถ้าเราพิมพ์ แอล เอ อ่าทดลองนะ แอล เอ กด enter ไปมันก็เหมือนกับการเปิดฟังก์ชันตรงนี้แหละขึ้นมาในส่วนของ Layer ขึ้นมานะประมาณนั้นนะครับโอเค ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งในส่วนของ Layer นะครับที่เราเห็นมันจะมีช่องที่เป็น Layer Control นะอยู่ตรงนี้นะ <coughs> นี่นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งมันจะแตกต่างจากอ่า AutoCAD นะคือ AutoCAD เนี่ยนะครับเมื่อเราพิมพ์ แอล เอ หรือกดที่ Layer เนี่ยฟังก์ชันตรงนี้จะโผล่ขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีการเปิดและจะรันมันจะปิดคนละอย่างกันนะ แต่ทีนี้เราจะเห็นสมมติว่าเราเปิด Layer ขึ้นมานะครับรายละเอียดก็จะเป็นแบบนี้ฮะในช่อง Layer Property Manager เนี่ยตัวแรกเนี่ยจะจะเป็นลักษณะของการเพิ่ม Layer ในการใช้งานนะครับ Delete Purge มีแค่ สาม ตัวนะพื้นฐานการใช้งานเนี่ยถ้าสมมติว่าเพิ่มก็กดตัวนี้ มันก็จะมี new layer ขึ้นมาอ่ะสมมติว่าผมใส่เป็น layer อี อี นะ อี อี นะครับขอเป็นตัวใหญ่ อี อี นะฮะไปคลิกข้างนอกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้ากด enter มันก็จะรันเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น layer ที่เราเห็น จากนั้นเมื่อมีการตั้งใช้งานนะครับ ติ๊กตรงข้างหน้าเป็นการ set current เนี่ยฮะ เป็นการ set current นะครับ กด enter ไปนะครับ อ่า ไม่ใช่สิ ติ๊กข้างหน้าจะเป็นการ set current ใน layer ที่มีการตั้งค่าไว้นะครับ ทีนี้เมื่อติ๊กตรงข้างหน้า อี อี นะครับ ผมใช้คำสั่ง line แต่ก่อนอื่นดูแบบนี้นิดนึง มันมีเงื่อนไขของการตั้งค่าอยู่นิดหน่อย คือปกติเราจะสร้างเราจะสร้าง layer ใช่ไหมฮะ เราจะสร้าง layer เนี่ย โดยการควบคุมรายละเอียดนะครับ รายละเอียดคือมันมีรายละเอียดของของเส้นใช่ไหมของรายละเอียดอื่นๆที่อยู่ในนี้นะครับ คืออยากจะอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้จริงๆจะพยายามทำให้กระชับนะ เพียงแต่ว่า BricsCAD เนี่ยมันก็มีฟังก์ชันเชิงมันซ้อนอยู่อะนะมันซ้อนอยู่ มันไม่ได้มีการตั้งค่าจากตรงนี้ ปุ่มนี้จะเป็นเหมือนปุ่มควบคุม คือคล้ายๆกับตรงนี้ฮะคล้ายๆกันเลยนะครับ ต่อให้เรากดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้าต่างนี้มันเหมือนกันนะครับ ทีนี้แล้วตัวไหนล่ะที่เข้าไปเป็นส่วนในการตั้งค่า Layer ครับ ก็คือ Drawing Explorer เข้าไปตรงนั้น หรือกดตรง State นี่ก็ได้ Layer State เนี่ยกดเข้าไปตรงนี้มันจะเด้งหน้าต่าง Drawing Explorer ขึ้นมาก็คือตรงนี้นะฮะ จากนั้นกดตรงช่องนี้ครับ นี่ Layer อ่ะ ถึงจะได้เป็น Layer Property Manager ในการจัดการนะ ถึงจะเด้งหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมา อ่ะโอเค สรุปกันนะครับ ตรงนี้นิดนึง ช่องนี้เป็นช่อง Layer Control ครับ เหมือนกับช่องนี้เลยนะครับ เหมือนกับช่องนี้เลย เพียงแต่ว่าเดี๋ยวมันจะสลับกันระหว่างการควบคุมที่หน้าโมเดลหน้าสีดำ ถ้าไปที่หน้ากระดาษ มันจะเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาก็คือตรงนี้ฮะ เป็นช่องนี้ฮะ นะครับ ก็คือ วี พี วี พี Feed เนี่ย เป็น Viewport Feed ถ้า Feed Auto ธรรมดาก็คือตัวนี้นะ อ่ะย้อนกลับมานิดนึง อ่ะเราไปที่ Drawing Explorer กดตรงนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปพิมพ์ แล้วก็ไปที่ Layer ครับ นี่ไง อี อี ที่ผมตั้งขึ้นมาคือตรงนี้ฮะ สีที่จะใช้ควบคุมคุณจะใช้สีอะไร ผมใช้สีแม่สีตรงนี้ครับ สีน้ำเงิน กดโอเคไปนะครับ ชนิดเส้นคุณต้องการจะตั้งเป็นอะไรนะครับ กดเลือกตรงนี้ครับเนี่ยฮะ มันจะมีแล้วกดโหลด คล้ายๆกับ AutoCAD ครับ กดโหลดขึ้นมา อ่า มีอะไรบ้างอยู่นี้คุณก็เลือกเอา ถ้าสมมติว่าไปที่ Center ก็เป็นตัวนี้ฮะ นี่นะครับ กดโอเคไปนะครับ กด yes ไป มันซ้ำก็ไม่เป็นไร run ไปเลย ความหนาเบอร์ปากกา คุณจะใช้เบอร์ไหน อ่ะ ผมใช้เป็นจุดสามห้านี่ฮะ เป็นแบบนี้นะครับ transparency ศูนย์ฮะ transparency คืออะไร คือค่าโปร่งแสง คุณต้องการให้บางให้จาง มันจะไล่ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าสิบนะครับศูนย์ถึงเก้าสิบนะฮะ การติ๊กการ plot อ่า plot ปกตินะครับผม new วี พี อันนี้ก็ปกติเป็นค่าเริ่มต้นนะครับผม จากนั้นก็ปิดออกไป เราจะเห็นว่า อี อี ถูกตั้งแบบนี้ อ่าไปดูที่คำสั่ง line ครับ เมื่อตั้ง อี อี นะ ไปดูที่คำสั่ง line ก็เขียนครับนะฮะ กด เอฟ แปด Alter Mode นี่ฮะ มันจะรันค่าออกมาแบบนี้เลย สังเกตดูนะครับ เมื่อทำออกมาเนี่ย มันจะรันค่าแบบนี้ เมื่อคลิกไปที่ตัวเส้นเนี่ย เส้นจะเป็นเส้นแบบนี้ฮะเนี่ยฮะ ถ้าไปที่ property อ่ะ ผมกดที่ property นะ เนี่ยฮะ detail ของเส้นเนี่ย มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ line type scale จะขึ้นเป็นตัวนี้ฮะ เนี่ยครับ line type scale จะขึ้นเป็นตัวนี้ คือในปกติใน AutoCAD เนี่ย แอล ที เอส เนี่ยจะเป็นตัวควบคุม line type scale เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ แล้วลองพิมพ์เป็นจุดศูนย์ศูนย์สองห้า มันก็จะถี่แบบนี้ใช่ไหมฮะนี่ฮะถี่เล็กๆลงไปเนี่ยหลักการอันเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกันกด Space Bar ผมใส่จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือคืนค่าจะเป็นแบบนี้ ยังควบคุมที่ แอล ที เอส ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นการเลือก one by one ตัวต่อตัว คลิกตัวนี้ นะครับ คลิกตัวนี้ แล้วก็คลิกตัวนี้ คุณก็ต้องมาตั้งค่า แอล ที เอส จากตรงนี้ใหม่ เนี่ยฮะสมมติหนึ่งสมมติใส่จุดห้า นะครับ ระบบมันจะเปลี่ยน นะครับ ไม่เหมือน แอล ที เอส นะ อันนี้คือการเลือกตัวต่อตัวของ Layer นะครับผม อ่ะ กลับออกมาก่อน นะครับ ทีนี้การควบคุม ก็อย่างที่เราบอกไปนะครับ ถ้าพิมพ์ แอล เอ การควบคุมก็ถ้าปิดนะครับ ถ้าปิด ตัวนี้ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ปิดไม่ได้ แต่ไม่แต่ไม่ได้ฟ้องขึ้นมานะ อ่ะผมตั้ง layer ศูนย์เป็น layer ใช้งานอ่ะ ทีนี้ผมปิด อี อี E ปิดได้นะครับ หลักการอันเดียวกันนะครับ ตัวไหนที่เป็นตัว set current นะครับ เป็นตัวใช้งานหลักปิดไม่ได้ครับ ดังนั้นคุณจะต้องไปเลือกตัวอื่นก่อน ระบบของการปิดผมยังเน้นเหมือนเดิมก็คือ feed auto ตัวตรงกลาง ไม่ไม่แนะนำให้เป็น on off นะครับ ส่วนล็อกเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน คุณต้องการจะล็อกในส่วนของอะไรบ้างอ่ะล็อกไม่ต้องการให้มัน หายไปจากค่า coordinate ตรงนั้นนะครับ หรือต้องการล็อกเพื่อบังคับแบบแปลนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ประมาณนี้นะ โอเค ไปดูที่ ในส่วนของกระดาษนะครับ ไปดูในส่วนของกระดาษบ้าง กระดาษเราจะเห็นเป็นแบบนี้นะฮะนี่ฮะ ในส่วนของกระดาษ คือมันก็จะมีการเพิ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับ มีการเพิ่มตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยฮะสมมติว่าผมเปิดนะนะครับ ผมเอากระดาษมาอีกหนึ่งแผ่น นะครับ เป็นแผ่นนี้ แผ่นนี้นะพอมาแผ่นนี้ผมอยากจะ feed นะครับ ตัวนี้ สังเกตนะครับว่าเนี่ยผมกด feed มันไม่มีผลเหมือนกัน ถ้าดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วกดตัวนี้ ตัวนี้ปิดนะครับ แต่พอมากระดาษแผ่นนี้ไม่ปิด หลักการอันเดียวกันนะ หลักการอันเดียวกัน เมื่อมาโชว์ที่นี่จะเห็นว่ามีการปิด นะครับ ในส่วนของตัวกระดาษนะครับ นี่นะฮะ ดังนั้นความหมายคืออะไร คุณอาจจะทำกระดาษหลายๆแผ่นออกมา แผ่นหนึ่งจะ feed ไหม แผ่นหนึ่งไม่ feed แบบนี้ก็ได้นะครับผมใช้หลักการในเงื่อนไขของการควบคุม วี พี วี พี feed นะครับผมเป็น viewport feed นะฮะ อันนี้เป็นหลักการ คือดูง่ายๆ ในหน้าโมเดลจะมีแค่ สาม ช่อง on off feed แล้วก็ lock นะครับ ส่วนในหน้ากระดาษมันจะเพิ่มเข้ามาเป็น feed auto นะในลักษณะของ วี วี พี feed นะครับเนาะในเรื่องของ layer นะครับ เดี๋ยวส่วนในเรื่องของสีในเรื่องของ line type ชนิดเส้น เดี๋ยวไปดูคำสั่งแยกย่อยใน ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นคำสั่งแรกก่อนในส่วนของบทที่ ห้า นะครับ ก็คือ Layer หรือว่า แอล เอ นั่นเองนะ ก็คือ เริ่มต้นก็คือสามารถคลิกจาก layer ตรงนี้ได้นะครับผมหลักการอันเดียวกัน แต่ถ้าต้องการเข้าไปปรับแต่งเป็น layer นะครับ ในส่วนของ Layer Property Manager เนี่ยคือการควบคุมต้องกดไปที่ไหนตรงนี้นะครับไปที่ Explorer นี่เลยครับ Drawing Explorer นะฮะคือตรงนี้นะ อันนี้ก็ ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเค ใครที่รับชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเลยกันนะครับผมสำหรับโปรแกรม BricsCAD เรามาถึงบทที่ ห้า ห้าจุดหนึ่ง เดี๋ยวดูในส่วนของหัวข้ออื่นๆเพิ่มเติมในเบรกถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ